อยากบอกทุกคนว่าถ้าใครไม่มีแว่นใส่ท็อปเจริญนะครับ แว่นตาดี
ฮะฮะ
ช่วยลืมมันไปด้วยครับตะเกียเนี่ย ขอโทษที
เพื่อนมึงใส่แว่น
ๆก็ก่อนอื่นเลย ไอ้สมไปคืนตังค์แต่ละแก๊งที่เขาจ่ายมา100,000อ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ เราไม่ได้คืนมานานละไปไล่คืนเลย ทุกแก๊งเนี่ย รอเนี่ย แก๊งไหนบ้างที่เอาตังค์มา จ่ายไปคนละแสนใช่ไหมโรงเรียน100,000ถูกต้องปะก่อนหน้านั้นอ่ะ ไอ้สมมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับพี่
ไปจ่ายตังค์เสศาสตร์คนละแสน เนี่ยไปจ่ายเลยตอนเนี้ย
แต่ละแก๊งส่งข้อความมาเบอร์ผมนะครับ แล้วก็บอกเลขกระเป๋ามา
แล้วส่งไป
แล้วถ้ามันส่งเกินนะ
ก็เดี๋ยวผมตามเก็บคืนแบบคิดดอกเบี้ยเอง
อะไรนะ
ทำให้ทักส่งไป
ก็ทักส่งเขาไปที
รบกวนเบอร์
923553 ครับ
923553
ไอ้แดมอนเฮดไม่เกี่ยวเลยส่งข้อความกูต่อยนะอันนี้เขาลมหัวไปลงกระทืบไงจำไม่ได้เหรอ
จำได้ดีครับผม
ครับจำได้ครับจำได้
เออ ไม่ต้องส่งข้อความมาหาไอ้สมนะ
พิมพ์ชื่อแก๊งด้วยนะ
ตอนนี้ที่เรียกทุกคนมาเลยหนึ่งคือ อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนครับ
ว่าไงพี่ว่าไง ไม่ผมไม่ได้ส่ง
เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องการต่อสู้ระหว่างสูตรแดงกับพวกดีจีอันนี้ผมก็พอรู้เรื่องมาบ้างละก็เลย ให้ทุกคนอยากได้กฎอะไรเพิ่มไหมเกี่ยวกับแก๊งกฎมันไม่ก็ได้ครอบคลุมในประเทศอ่ะ เราก็เลยสร้างขึ้นมาเอง ระหว่างแก๊งประมาณนั้น แค่นั้นเอง มีใครเสนอไหมครับ เห็นมีคนมาพูดกับผมดูอยากได้จำกัดคนเข้าแก๊ง หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ ใครมาพูดไม่รู้
มีอะไรกัน
เฮียกูก็จะ
ผมเสนอได้ใช่ไหมครับลุง
ได้เลย
ผมอยากได้แบบว่า คล้ายๆเหมือนสภาแก๊งก็ได้ครับที่ว่าเวลาเล่น story แต่ละรอบอย่างนี้ครับ แบบไม่อยากให้แก๊งอื่นเข้ามายุ่งอะไรอย่างนี้ครับแบบอยากให้หนึ่งหนึ่งกันไปครับ
สภาแก๊งอะสภาแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
มันจะเหมือนกันไปไหม ถ้าจะมีสภาขึ้นมามันจะเหมือนที่อื่นอะไปเปล่า อันนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันไม่ work นะ
แต่ถ้าทำให้มันแฟร์ผมว่าก็น่าจะดีนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเล่นแต่ละเล่น story แต่ละทีครับบางทีก็อาจจะมีแก๊งอื่นมาช่วยอะไรอย่างนี้ครับมันจะเหมือนจะไม่แฟร์กับอีกแก๊งอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ตั้งเป็นกฎไปสิ
เราก็ตั้งกฎขึ้นมาเองสิดีไหม
ใช่ไม่ต้องมีหรอกสภาเราก็ตั้งกฎของเรากันเองนะ
ใช่
งั้นก็ถ้าเวลาตีกันก็กำหนดจำนวนคนไปเลยครับเวลาตีมันจะได้แฟร์ๆกัน
ผมว่าอย่างนั้นมันจะคุมไม่อยู่นะเรื่องกฎ กำหนดจำนวนคน
ใช่
จะมีเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกตลอด ผมว่าเป็นอย่างเงี้ยโอเคแล้วแต่เพียงแต่ แก๊งอื่นที่คิดจะเข้ามาช่วยอ่ะขอให้มันมี story ผูกกัน
ไม่เอาแบบญาติพี่น้องถูกต้องไหม
อย่า
ถ้าเป็นญาติพี่น้องผมขอเสนอให้แบบมาถ้าสมมติเป็นญาติพี่น้องผมขอให้มาแค่คนเดียวไม่ได้ยกมาทั้งแก๊งนะครับ
อันนี้
ผมอยากให้มีเหรียญแก๊งแต่ละแก๊งครับ แบบที่แบบไม่แบบออกได้เลยเข้าได้เลย
ก็แหวนไงเรามีอยู่แล้วนี่
แหวนมัน ดีเลยแค่วันเดียว
อยากให้มันโชว์ในตัวไง
ใช่ครับแบบ
เป็นแบบ item ก็ได้แบบ
ให้รู้ไปเลยว่า
แบบไม่แบบฟาร์มตีก็ได้ครับแบบฟาร์มตีไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ย
อันนี้เราสามารถ
ไม่เอาแบบเข้ามาได้เลยอ่ะ
อันนี้เราคุยกันได้และให้นายกจัดการให้ข้อนี้เห็นด้วยครับ มีใครเห็นด้วยไหมแก๊งอื่นเห็นด้วยไหมครับต้องขึ้นกับแก๊งอื่นด้วยนะไม่ใช่พวกผมเห็นด้วยแก๊งเดียวนะ
ใครเห็นด้วยยกมือครับ
ยกมือเลย
ผม
ก็ถือว่าเยอะ โอเคอันนี้ก็คือ เวลา delay ใช่ไหมการเข้าแก๊งถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องการกี่วันครับ7 วันไหม5 วัน3 วัน
7 วันไปก็ได้
7ไปเลยครับ7เลย
หรือสัก1 เดือน2 ปี
7 วันก็พอแล้วเบ้
ใช่
ใช่ครับผมอยากให้แบบ
เป็น item ฟาร์มเหรียญ
ใช่แต่เหรียญแต่ละแก๊งนะครับเฉพาะแก๊งนะครับ ที่มันไม่ทำง่ายเกินไป
แล้วถ้าคนมันฝ่าฝืนนะไม่สนโลกอ่ะ อันนี้เรา
กฎประเทศเลยไหมครับ
ไม่ครับมันไปกฎพวกเราเองไม่ควรเอาไปกฎประเทศครับ
ถ้าฝ่าฝืนแก๊งก็ต้องรับผิดชอบอะฮะ
ถูกต้อง
ถ้าใครเป็นคนจะรับผิดชอบอ่ะแล้วใครเป็นคนจะ จัดการแก๊งพวกนี้ล่ะ
ใช่
กูอีกแล้ว
คนในนี้ไงพี่
แก๊งที่เหลือ
ความบาดไง
ความบาดแล้วถ้าเป็นจันทร์อังคารจะกล้าตีกันเหรอครับ
อะไรที่โดนในโกดังเลเบลนั้นไม่กล้ากันอะ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าครับน้องว่าไม่กล้าครับ
เอ็กกูจะหลับแล้วเนี่ย550ขอได้ไหมพิเศษหน่อยเลย
อ่ะ
ดีจีมีอะไรเสนอป่ะ
ให้ทุกคนดิ
ดีจี บอยบ๊อบอะ
ไม่มีครับ
โอเคไหมกับข้อเสนอนี้ที่เขาว่ามา
มีใครไม่เห็นด้วยไหมครับ
มีใครไม่เห็นด้วยค้านได้ค้านได้
เดี๋ยวเราเรียกมาพูดคุยกันนะครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสนะครับ ใครที่คิดว่าอะไรมันไม่โอเครีบบอกนะครับ
แต่ผมก็เห็นด้วยดีเลย์7 วัน
สอมา แล้วก็เราจะได้มาระดมความคิดกันครับ
คือ7 วันนี้คือคนนั้นคือจะไม่มีการมายุ่ง story แก๊งใด
ใช่ครับ
อ๋อผมเคยโดนอยู่ก็คือเอาเข้าแก๊งมาเพื่อเอาจุดอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมใช่ปะ
ๆคือน่าจะเป็นการโยกย้ายแก๊งมากกว่าเพื่อที่จะมาช่วย
เราแก๊งพี่แก๊งน้องอะครับ มีวิธีแก้ไงครับ
แก๊งพี่แก๊งน้องวิธีแก้ยังไง
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ะ
ยาก
บอกตรงๆว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยาก
แก๊งพี่แก๊งน้อง
ยาก
เดี๋ยวมันก็มีปัญหานั่นแหละครับซ้ำๆซาก
กูรู้แล้ว อันนี้กูรู้เลยว่าพูดถึงใครไอ้สัตว์เอ่ยชื่อเลยก็ได้บ้างดีเจไอ้เหี้ย
ไม่ครับไม่คือไม่ได้ต้องการจะมีปัญหาครับคือต้องการจะให้มันไม่มีแบบนี้อีก
ๆใช่ครับอาจต่อไปอาจจะไม่ใช่เคสผมก็ได้
ผมยังไงก็ได้ครับที่เล่นแล้วเขาไม่ร้องนะครับ
ถูกครับ
นั่นแหละครับ
ก็คือปัญหาคือไม่อยากโดนลุมถูกต้องไหมก็คือแบบว่าอยากเป็นแบบสปอร์ตแบบว่าแก๊งกับต่อแก๊งเวลามีเรื่องกันไม่มีแก๊งที่สองที่สามต้องถ้าจะมีแก๊งที่สองที่สามก็ต้องเป็น story ที่แม่งหนักจริงๆถึงจะเข้ามาร่วมได้ถูกต้องปะ
อารมณ์อ่ะผมไม่เกี่ยงนะผมว่าแต่มันเหตุผลมันไอ้นี่กันไปอะ
ก็คืออย่างที่บอก
มันไร้สาระเกินไป
ก็คือต้องมี story หนักๆถึงจะเข้ามาร่วมได้ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่า
แค่แบบพี่น้องกันแค่นี้แค่มาช่วยกันแค่นี้แลดูยังไงไปนะ
อันนั้นไม่ควร โอเคผมเห็นด้วย ก็คือต่อไปนี้ขึ้นชื่อว่าคุณเป็นแก๊ง ต่อให้คุณจะเป็นพี่น้องใครหรือว่าน้องคุณอยู่ที่นี่ก็คือคุณเป็นแก๊งก็ห้ามมาเข้ามาช่วย นอกจากว่าแก๊งนี้ไปเหยียบตีนแก๊งนู้นแบบหนักๆเข้าถึงแก๊งนี้จะเข้ามายุ่งได้ถูกต้องไหมผมพูดเองก็งงเองว่ะใช่ปะ
ครับ
ประมาณนั้น ก็คือสมมติแก๊งสูทแดงตีแก๊งผมอยู่1-1โยแล้วทีเนี้ยแก๊งฟ้าก็ได้เป็นพี่น้องกับไอตีแล้วแก๊งฟ้าเข้ามาช่วยอย่างนี้ก็ไม่ได้ ถูกต้องปะ
ผมขอเสนออยากให้ประมาณว่า กรณีคนที่เป็นพี่น้องหรือว่าแบบ ร่วมสายเลือดอย่างเงี้ยฮะถ้าอยากจะเข้ามาช่วยคือเข้ามาช่วยแค่คนเดียวไม่ต้องเอาแก๊ง
ไม่ต้องดึง
โอเคโอเคอันนี้โอเค
แล้วถ้าเขาแบบเป็นพี่น้องกันทั้งแก๊งเลยครับ
อันนั้น
นามสกุล
ครอบครัวใหญ่เกินไปนะ
นามสกุลเท่านั้น
โอเค โอเคโอเค
ใครเป็นญาติจริงๆเป็นพ่อแม่ลูกจริงๆคือนามสกุลต้องตรงกัน
โอเคโอเค
เป็นพี่น้องกันนามสกุลก็ต้องตรงกัน
เออใช่ใช่
เดี๋ยวกลัวมันมีแบบแนวลูกบุญธรรมเลยครับ
ลูกบุญธรรมอ่ะเอ็ก
มีแบบลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมก็ต้องจดทะเบียนดิ
เออต้องจดก็ไปจดทะเบียนก่อนถึงจะมาช่วยได้
ใช่ หรือไม่ก็ต้องจดชื่อทะเบียนย่อไว้นามสกุลย่อไว้ว่าข้างหลัง อะไรนะ
ลูกที่แต่งงานเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วครับ
หน้ามึงเยอะเนาะ ก็ มันสามารถใช้นามสกุลที่แบบว่าย่อทิ้งไว้ได้
แต่นามสกุลกูมีหมดนะสมมติถ้าไอ้เฮียบ๊อบโดนตีเงี้ยนามสกุลธนาคารกูทุกคนไม่สามารถช่วยไอ้บ๊อบได้ป่ะถ้าอย่างนั้นกรณีอย่างนั้นอะกูยกตัวอย่างให้
ก็น่าจะช่วยได้แค่คนที่มีนามสกุลเนี่ยแหละมั้ง
แล้วนามสกุลกูแบบว่าเยอะหมดเลยนามสกุลธนาคารอะ
ขอเรื่องนึงค่ะ
ว่า
สมมุติถ้า จะตีกันเนี่ยสมมุติมันจะมีไอ้นั่นห้ามไหมแบบว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วตีกันอย่างเช่น แค่รถชนหรือว่า พูดอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงตึงใส่แล้วก็แบบ
มันก็ควรเป็นส่วนตัวไหมส่วนตัวไหม
เป็นเรื่องแก๊ง
อยู่ที่คนอะ
อยู่ที่คนอ่ะ
อยู่ที่นิสัยคนอ่ะ
ถ้าคุณมาเป็นอย่างนี้ใส่แล้วไปตีแก๊งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะมันก็ต้องเป็นคนคนนั้นกับคนคนนี้ที่ตีกันดิมันก็ไม่แบบว่าชนแค่คนเดียวอ่ะ
น่าจะอย่างแบบบางทีแบบว่าแค่รถชนปุ๊บก็แบบลากเป็นแก๊งเข้ามาตีกันอะไรอย่างเงี้ย
กลัว
แล้วแต่อารมณ์อ่ะแล้วแต่อารมณ์อัวอ่ะกับลุงอ่ะ
จะมี อะไร
เออนั่นแหละ
คุณเนาะ
ใช่แล้วแต่คนถ้าอารมณ์ไม่ดีก็อาจจะโดนหมด
แล้วถ้ารถชนแล้วถ้ารถชนแล้วเรียกค่าเสียหายนี่เป็นล้านนี่คือเอายังไงครับ
อ๋อก็เขาก็ไม่จ่ายอยู่แล้วไง ใครมันจะ
ไม่จ่ายก็คือโดนตีใช่ไหม
เออเราก็ลดหย่อนกันได้
รถหย่อนเหลือ
10,000
คุณ
ไม่มันก็อย่างที่บอกอ่ะผมมองว่าเรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
อันนี้มันคุ้นๆเนาะ
ด้วย แล้วก็แก๊งด้วยถูกต้องไหม
ขึ้นอยู่กับคนมากกว่า
ใช่ถ้าแก๊งคิดว่าคุณไม่ได้ยอมโงหัวใครคุณก็งัดแม่งไปดิ
ใช่หรือก็เปิดมาเลย
ไม่ต้องไปแคร์แค่นั้นอ่ะตีแม่งไปดิ
ตอนนั้นเขาชี้หน้ากันยังเป็นเรื่องได้เลยพี่ตีข้างหลังที่เราไปคุย
มันก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณอ่ะอย่าไปสร้างกฎอะไรเยอะเลยครับผมมองว่าถ้าสร้างกฎอะไรเยอะมันจะไม่สนุกเอา
ใช่อย่ามีกฎโน่นนี่นั่นเลย
ใช่แค่ delay เข้าแก๊งผมว่าก็โอเคแล้วนะเพราะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็เรื่องเครือญาติหมายถึงแบบพี่น้องต่างด้าวต่างพ่อต่างแม่อะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่ใช่สายเลือดจริงๆก็ไม่ต้องมาช่วยก็โอเคนะอันเนี้ย มีใครเสนออะไรอีกไหมครับ
ถ้าเป็นเหมือนสู้ไม่ไหวแล้วจ้างตีแล้วครับ
จ้างตีเหรอแม่งมีคนรับเปล่าวะ
เออ
แต่มีเอา
ไม่มีเหรอวะลุงไม่น่าจะมีหรอก
ไม่
จะมีนะ
คือเอาจริงๆเอาจริงๆนะมีคนเคยมาจ้างผมเยอะมากเยอะมากๆ5-6 แสนผมไม่เคยทำเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากไปยุ่ง
ผมไปรับ20,000แทน
แต่ถ้าแก๊งอื่นผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมมันขึ้นอยู่กับตัวคนด้วย เรื่องจ้างหรือว่ายังไงเพราะว่าผมไม่ยุ่งอย่างเช่นบริษัทอุ้มเอ๋อผมอ่ะผมก็รับเคสละ20,000ถูกต้องปะสมมติถ้าผมลากได้ อย่างเงี้ย ผมก็ได้ตังค์แต่ในกรณีที่ว่าผมก็บอกไปว่าผมไม่มี story ร่วมก็คือถ้าคุณจะตีผม ก็ตีได้จะชนผมก็ชนได้ ชนได้ทุกอย่างตีผมส่งตำรวจแค่นี้ก็เสร็จจบภารกิจของพวกคุณ ถือว่าจบไปผมพลาดไปผมก็รับเคสใหม่อย่างแบบเนี้ยผมมองว่าได้ ในการรับอุ้มหรือว่าคุณอยากเปิดบริษัทรับอุ้มบ้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้ครับอันเนี้ย เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าคุณสามารถไล่ตีเราได้ตลอดเลยแค่เราขับรถลากให้
แล้วสมมุติเราตีกันปุ๊บตีกันเคลียร์จบ มี delay จบไหมแบบว่าหรือว่าตีได้เรื่อยๆเคลียร์กันจบแล้วพรุ่งนี้หาเรื่องใหม่ตีกัน หรือว่าควรจะเว้นเท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่ควรเว้นครับไม่ควรมีด้วยซ้ำอันเนี้ย มันคงไม่มีเรื่อง
ได้เลยแล้วแต่อารมณ์เลย
ก็ถ้าคิดว่าสนุกนั่นแหละครับก็ตามนั้น
ผมมองว่ามันไม่ควรมีดีจบอย่างคุณไม่คงไปเหยียบตีนกันตลอดทางหรอกมั้งถ้าจบแล้วมันก็จบเลยตรงนั้นไปอ่ะมันก็ไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกันแล้วนะ
ลุงครับแล้วถ้าแบบว่าครอบครัวตีแก๊งอย่างนี้ครับแล้วมันจะคุมยังไงครับถ้าอย่างนี้
ครอบครัวตีแก๊งครอบครัวจะไปตีแก๊งเหรอ
ผมอยากให้เหมาครอบครัวเป็นแก๊งไปเลย เพราะบางครอบครัวก็จำนวนคนไม่ต่างกับแก๊งนะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันก็เหมือนกันแหละครับอันนั้นผมมองว่าเหมือนกันเขาแค่เรียกครอบครัวเฉยๆแต่สำหรับผมผมก็มองเป็นแก๊งเหมือนพวกคุณแหละ ก็ไม่มีปัญหาครับอันนั้นน่ะก็คือแก๊งเหมือนกัน แต่แค่อยู่ในนามครอบครัวแค่ไม่มีบ้านแก๊งแค่นั้นเอง แต่ต้องดูด้วยจำนวนครอบครัวเขาเยอะหรือเปล่าถ้า5-6 คนอย่างเงี้ยอันนั้นเขาเป็นครอบครัว
มันก็ไม่มี
แต่ถ้าครอบครัวใหญ่10 คนอันนั้นแม่งมองเป็นแก๊งไปเลยอันนั้นอะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะมองออกอยู่แล้วครับ
อยากย้ายบ้านแก๊งให้มาอยู่ใกล้ๆกันครับ
ไอ้ก๊อต ไอ้ยากมึงดูขอบอยมีชีวิต
งานหนักพระเจ้าน่ะอันนั้นอ่ะ
ผมว่ามันจะวุ่นวายไหม
ตีกันแล้วแบบว่า บางแก๊งไปผมไม่เคยเจอเลยฮะ
แค้น
เพราะว่าบ้านแม่งโคตรไกลครับ
แค้นครับผมไม่แนะนำ
อยู่ใกล้กันมันน่าจะแค้นหนักกว่าเดิมนะครับ
วุ่นวายด้วยผมว่า
ใช่
มีอะไรเสนอไหมครับก็ตอนนี้ที่ควรปรับก็คือ delay เนาะ delay เข้าแก๊งแล้วก็ทำให้แหวนมันชัดเจนมากกว่านี้ ใช่ไหมครับ
ใช่
ให้มันเป็นให้มันเป็นตาไปเลยอะในตัวเลยอะ
คือจะให้ทำแบบว่าแบบ7 วันครบ7 วันได้แหวนก็ต้องไปหาอะไรส่ง quest
น่าจะหาดีกว่านะ
ใช่ครับ
แบบมาครับแบบ
ใช่ใช่มาค้ามาตีอะไรเงี้ย
บัตรแก๊งดีกว่าครับ
โอเค อันนี้ได้ เอ็กจัดการด้วยเรื่องข้อเสนอ
ครับเหรอจะเอาแบบให้เป็นแบบหาเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบมันต้องยากมากอะพี่
ใช่ใช่หามาคราฟเองฮะ
ประมาณ3 เดือนอย่างเงี้ยถึงจะได้วงหนึ่งเงี้ยเนาะ
ได้ได้ได้ ได้อยู่นะ
อันนี้ก็ถือว่ามีอะไรทำในประเทศด้วย ก็ควรมีอะไรพิเศษก็ควรมีอะไรพิเศษ อาจจะยกตัวอย่างให้ ผมจะยกตัวอย่างให้อย่างนี้ ควรเอา item แก๊งเป็นเหมือนอะไร เป็นลักษณะที่มันแบบว่าเคยเห็นรีบอร์นไหมใครดูการ์ตูนรีบอร์นสวัสดาสิ
ครับผม
เคยดูครับเคยดู
เคยเห็นครับ
ประมาณนั้นโคตรเท่
อ๋อที่ปาบาคุกันมาครับใช่ไหม
ใช่ใช่
แบบขอโทษ
น่าจะยาวน่าจะยาว
ใครเห็นด้วยไหมอันเนี้ย
ลุงต้องพูดถึงความแก่ของตัวเองเลยนะ
ดีดีใช่ผมในการคราฟควรผมอ่ะควรมาเลือกกันว่าใครอยากได้สัตว์ไหนผมขอเป็นสิงโตเกาะบ่าครับผมมีไฟ
โอ้
อันนี้ความชอบส่วนตัวของลุงอะ
แล้วก็มีเรื่องวอบ้านนะครับ ผมอยากให้แบบว่ามันเจอกันทุกๆแก๊งอะ
วอบ้าน
นี่ไงแต่ทำ warp ให้ก็ได้มั้งเปลี่ยนสักอาทิตย์หนึ่งลองทำ warp ไปบ้าน
จะขโมยป่ะครับ
เหมือนแบบประมาณแบบเราไปอยู่เกาะเกาะหนึ่งแล้วมีบ้านเป็นของใครของมันอย่างเงี้ยแล้วไปไล่ตีกันอย่างนั้นในเกาะอย่างนั้นนะ
เรียบร้อยหน่วง
เรียบร้อยใช่
โอ้จินตนาการเกินแล้วบ้านพวกนี้มันทำไมอ่ะ
เรียบร้อยหน่วง
เหมือนเปลี่ยน feel ก็ได้ครับ มันจะมีหลายรูปแบบอะไรอย่างนั้นนะครับ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไม่มีปัญหาเราสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ตลอดว่าจะเล่นแบบไหน เราอาจจะขี่วันวันหนึ่งเราอาจจะขี่รถถังยิงกันก็ได้10แก๊งในเมืองอะไรประมาณนี้มันเล่นได้หมดแหละครับ
เครื่องบินอย่างเงี้ย
ใช่มันเล่นได้หมด เราสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องบินหนึ่งแก๊งมีเครื่องบินอีก9คนเป็นมีรถถังอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ สนุกสนุกไปมันสามารถทำได้หมดแหละ
คิดถึงสงครามอากาศลุงเลยอ่ะ
อีกเดือนนึง
ยอดครับ
อีกเดือนขี่เจ็ต
แต่ตอนนี้เราเคลียร์กันตรงนี้ก่อนว่าโอเคกันหมดแล้วเนาะมีอะไรอยากเสนอเพิ่มไหม
ไม่มีเลย
เรื่องแก๊งที่ไปตีผู้เล่นใหม่คงไม่มีหรอกเนาะอันเนี้ยแต่อย่างที่เหนือเสนอไปเอ็กแหวนควรเป็นอะไรที่ชัดเจนอย่างสิงโตเกาะบ่า อย่างแก๊งอินเวดหรือดากอนเป็นหมาก็ได้หมาเกาะบ่า มังกรก็ได้มังกรจิ๋วเกาะบ่า เห็นไหม <laughs> มันก็แบบว่าทุกคนก็อยากทำถูกต้องป่ะสัญลักษณ์แก๊ง
ถ้าจะเป็นจันทร์อังคารก็พวกปฏิทินอย่างเงี้ยใช่ปะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นปฏิทินเหมือนกัน
อันนั้นค่อยว่ากันว่าทุกคนอยากได้แบบไหน มองว่าอันเนี้ยก็น่าสนใจในการ craft อยู่เหมือนกันทำให้คนอยากได้เพราะเป็นแฟชั่นด้วย เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นติดตัวทุกคนก็สามารถมองเห็นสามารถปล้นกันก็ได้นะถ้าว่าก็ดีไม่ได้ดีกว่าไม่ดี ก็ประมาณนั้นแหละมีใครเสนออีกไหมครับจะได้แยกย้าย
แล้วประชาชนจะรู้ได้ไงครับว่าอันนี้มันเป็นของแก๊งแล้วเขาไม่ตีมั่วซั่ว
เราก็ใส่มันสิอย่างเช่นผมใส่สิงโตเนี่ยสิงโตจันแก๊งจันทร์อังคารก็เดินเท่เลยเนี่ยเขาก็รู้แล้วเอ้ยสิงโตจันทร์อังคารนี่หว่าอะไรประมาณนี้ไง
ทำเป็นแฟชั่นเลยเหรอ
ใช่แฟชั่นแล้วก็สามารถปล้นและเห็นด้วยได้ด้วยไงแต่ไม่สามารถปล้นได้
ดีไหม
อ๋อมันในการ์ตูนมาคุกันเลยใช่ไหมสรุป
เป็นแบบนั้นครับแบบนั้นแค่พูดแบบนั้นเฉยไม่ใช่บัตรเกาะจริงๆแต่ลองคิดดูก่อนว่าจะเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าจะทำให้ชัดเจนมากขึ้น
โอเคครับ
ประมาณนั้น อาจจะเป็นสร้อยอะไรก็ได้ที่มันแบบชัดเจนอะที่มันจะติดตัวเราไปตลอดอะ
ครับ
น่าจะเป็นแฟชั่นแหละมั้งเนาะ
เป็นแฟชั่น
แฟชั่นง่ายสุดแล้ว
ที่มันติดตัวเราไปเลยแล้วถอดไม่ได้
ใช่ผมว่าเข็มกัดก็ดีนะครับ
การเรื่องแสง
รอแค้น
ใช่ใช่ประมาณนั้นมีใครเสนออีกไหมครับผม
นี่โอกาสนะครับเป็นโอกาสนะครับมีอะไรพูด
อันนี้เราเสนอแอดมินได้หมดแอดมินอยู่นี่หมดเราเสนอได้ จะได้แบบว่าไม่มีใครค้างคากับใครยังไง
มึงฮะเฮ้ยคนละอันเลยป่ะ
อ๋อ
แล้วอาวุธนี่มีโอกาสที่ damage จะเปลี่ยนแปลงเป็นคล้ายๆแบบใน e-sport อะไรอย่างนี้ไหมคะ อย่างไม้อย่างเงี้ยคิได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จะกลับมาคิได้ไหม
ไม้ผู้บวก5คีได้นี่ครับ
แบบเป็นไม้เดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม้เดิม
งั้นเปลี่ยนไม้ห้าเป็นไม้ป๊อกกี้เหมือนเดิมได้ไหมครับ
ไม้เดิมก็คือไม้พูบวก5จะเป็นท่าเดิม แต่จะเป็น5ตี7ที ส่วนไม้พวกไม้เบสบอลต่างๆที่เป็นท่านี้คือจะเป็นท่าเดิมตั้งแต่บวก6ขึ้นไป
ไม่หมาย
แต่ damage จะช้า damage จะเบา
เอาเป็นแบบ
แล้วรูปลักษณ์ไม้จะเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
ใช่พี่อยากได้
ใช่ครับอยากได้แบบเหมือนแบบเดิมครับ
ใช่ผม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิม
มันจะเป็นคาถาเวทอยู่เลยพี่
อ๋ออันนี้มัน อยู่ในช่วงแฟนซีนิดหน่อย
อ๋อครับโอเคครับพี่
พอดีคนทำเขาไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้เขาติดงาน OC
ครับสู้ๆครับพี่
มีอะไรอีกไหมครับ พูดเลยเก็บเอาไว้มีโอกาสเนี่ย
เสนออะไรอีกไหม
แล้ว damage ปากฉลามเนี่ยจาก3 ทีเป็น4 ทีจะโอเคกว่าไหม
ฮะ
อันนี้ผมก็มองเห็นด้วยนะ หมายถึงเพิ่ม damage ขึ้นไปอย่างละหนึ่งทุกอาวุธเลย
ใช่
ใช่ครับ
ก็ดีนะมันจะได้
ใช่
รู้สึกว่ามีดกับปากฉลามราคาโคตรต่างแต่
ใช่ครับต่างทีเดียว
เองอะ
ก็โอเคนะ เห็นด้วยปะอาวุธปรับไปอย่างละ
จะได้ fight นานขึ้นสนุกขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ โรเบิร์ตบอกสนับ2 ทีครับ
สนับ10นะ
ผมว่ามันไอ้นี่ไปไหม
ถ้าใส่แต่ถ้าใส่เกาะก็20 ทีเลยนะ
ถ้าใส่เกาะสนับก็คือ
ก็จะมีความหลากหลายทำให้เราตีอาวุธที่มันคิขึ้นมาได้นะต้องอย่าลืมตรงนั้นเราอาจจะมีความหลากหลายในการไฟท์เพิ่มขึ้นจากการที่เราไปลองใน
ใช่
e-sport มาแล้วใช่ไหมมี machete มีอะไร
ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ machete ว่ะอะไรเงี้ย
ใช่พี่
ใช่ใช่ใช่
แต่ปากฉลามผมว่าควรเพิ่ม damage
ใช่เพราะผมว่าตีง่ายนะ
มันตีง่ายอะครับ
แต่สนับอะมันยากก็ประมาณนี้แหละ
มีดกับฉลามต่างราคาต่างกันลิบลับเลยครับแต่มันต่างกันแค่ทีเดียวเอง
ก็คือจะเพิ่มแค่ปากฉลามนิดเดียวเป็น4 ทีแค่นั้น
ถูกต้อง
ครับผม
เห็นด้วยไหมทุกคนอ่ะ
เพราะว่าทุกคนแม่งไม่เอาอะไรกันแล้วทุกคนแม่งจะ
เห็นด้วย
เฮียทำไม30 วิวะ
เห็นด้วยจะเลื่อนลีครับ
ดีเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ
อันนี้แค่ประชุมกันเฉยๆครับว่าจะเอายังไงกับแก๊ง
แก้แล้วแก้แล้วผ่าน
โอเคครับน่ารักเกิน
ประมาณนั้นโอเคเนาะแค่นี้
ครับ
โอเคแยกย้ายเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ